สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาพ้อกับบ่าวรองคือเก่านะครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาหาหน่อไม้ครับ มื้อนี้มาหาหน่อไม้กะสะทางบ้านโคกคำไหลนะครับ กลับมาจากไปหาเห็ดอยู่ภูสะคามส่องดาวนะครับนะ ก็เลยมา พี่เลยมาหาหน่อไม้ต่อนะครับเนาะ ไปเบิ่งกันว่าเป็นจั่งใด มื้อนี้มาสามคนนะครับ ไอ้จอครับ ยายอ่องนะครับเนาะ ไปกันเลยครับ หน่อแต่เตา หน่อนี่หน่อ ดึบ หน่อที่สองครับ หน่อที่สอง โอ้ นี่ครับ อย่างมากพอแล้ว พอแล้ว หน่อหนึ่งนี่ เนาะ ยังไงมาเลยครับ ครับผม หน่อหนึ่งอยู่ข้างในมาครับ สองหน่อแล้วมาสับกันเลยครับ หน่อน้อยๆ ครับ หน่อน้อยๆ พอได้ นี่ครับ หน่อไม้กะสะนะครับ หน่อมันใหญ่มาก หน่อไม้กะสะ ครับ เอาไงแล้วครับ นี่หน่อหนึ่งเห็นปะ หม่องมือผมเลย นี่ อันนี้หักเอาก็ได้ เดี๋ยวสิหัก ครับ นี่ พุ่นหน่อหนึ่งอยู่ข้างในครับ ครับ หน่อหนึ่ง หักออกมาได้ปะ หักออกได้ครับ นี่ นี่หน่อหนึ่งครับ หน่อหนึ่งอยู่ข้างในครับ มา นี่ อยู่ข้างในเลยครับ หลายหน่อครับ นี่ สี่ สามหน่อ สี่หน่อ อยู่ก่อนนี่ผมเห็น หน่อ สับเอาครับ พอได้แกงมันเนาะ มันใหญ่ครับ มันนี้ครับ โอ้ย หน่อนี้หักเอา หักเพื่อนหน่อยๆ โอ้ เสียงก็จะฟัง นึกว่าจะฟังพี่ที่เหลือ นี่ตึกๆ มาว่าเงานิดหน่อย โอ้ เห็นอยู่ข้างในเหรอ นี่ แหนงใหญ่ครับ แหนงใหญ่ หน่อยาวครับ นี่ครับ เนี่ย หน่อหนึ่ง แหนงหนึ่งครับ อีกตัวหนึ่งครับ ไกลเลย โอ้ สามแหนง สามแหนง โอ้ อยู่ข้างในอีกหนึ่ง มุดเข้ามาก่อนนี่คุ้มค่าครับ คุ้มค่า ได้แล้วครับ พู้นสองคนอยู่ฝั่งนั้นครับ ต้องหาอยู่ ซูมให้เบิ่ง โอ้ นอนแล้ว นอนแล้ว พอแล้ว พอแล้ว
เออ บ่ทันไปพุ้น
มันก็น้อยหน่อย อีหยังนี่ เต็มอยู่ จักมันไม้ จักผ้าจักหยัง ใจกัน มาได้สองหน่อพี่น้อง ของห้างนิ่ม กลับบ้านได้ ตะเกียงใหญ่แล้ว เบิ่งผลงานมื้อนี้ อันนี้ของอีจ้อนะครับ ของอีจ้อ แม่ อันนี้มันเอาหน่อยาวๆ โพดโพเลยครับ ของอีจ้อได้เลย ยาวโพดโพเลย โอ้ แต่ว่ามันได้เตรียมกระสอบแล้วเนี่ย นี่ของยายอองครับ ของยายออง
มันก็หนักแล้วเนาะ ไอ้นี่ก็เดิน
ของค่อยนะครับ อันนี้ของค่อย
ถุงเขียวอีหยัง ถุงผ้าถุง
เบิ่งผลงานยายอองกับจ้อชัดๆ ครับ น้อยผู้เดียวมากเลย
ใช่ออก
อันนี้นอน อันนี้เลย
ของข่อยมีแต่นอนนี่ที่นี่
นี่ นี่ครับ จ้อ อ๋อ บักใหญ่ บักยาวแม่นนอบักใหญ่
หน่อยาว
สองคนครับนี่ หน่อกระสะนะครับ หน่อกระสะ
หน่อกระสะก็หน่อ
ยาวกับยาว มีแต่หน่อกระสะนะครับ หน่อกระสะครับเนาะ อีกแกงหน่อน้อยๆ ครับ บ่มีหน่อใหญ่ครับ นี่ครับผลงานมื้อนี้หาเองบ่เนาะ